อ๋อตอนนี้ก็ถือว่าร่างกายก็กำกำลังดีค่ะแต่แต่ว่าอาจอาจจะยังไม่ถึงแบบช่วงฟิตสุดๆแต่ว่าก็ กำลังทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วความพร้อมของทีมนะครับ
ของทีมในครั้งนี้ก็ เรามีเวลาซ้อมกันน้อยค่ะก็พวกเราก็จะพยายามซ้อมให้หนักขึ้นแล้วก็จะพยายามทำให้อ่าเข้าขากันให้เร็วที่สุดค่ะ
เป้าหมายของ
ก็ปีที่แล้วเราก็ทำไว้ดีนะคะเราเข้าได้ถึงรอบท็อปแปดปีนี้เราก็อยากจะทำให้ได้มาตรมาตรฐานเดิมหรือว่าสูงกว่าเดิมค่ะ
ก็จริงๆนะครับเป็นเนชั่นลีกเป็นรายการใหญ่ที่เราต้อง เตรียมการอย่างดีนะครับในเรื่องของการเล่นแต่พอดีเราก็ได้มีการฝึกซ้อมนะครับเชื่อมต่อมาจากซีเกมอยู่แล้วนะครับเราก็คงต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับเพื่อจะให้ทีมเราสมบูรณ์ที่สุดครับในช่วงเวลาที่เหลือครับ
ตัวผู้เล่นเป็นไงบ้างครับโค้ชตอนนี้มีความมีอาการบาดเจ็บอะไรไหมครับ
ก็มีนิดหน่อยนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายเพราะว่าอย่างเราไปแข่งขันเนี่ยนะครับเรื่องของสนามเองความร้อนเองทำให้เรื่องของการปรับตัวหรือสภาพร่างกายของนักกีฬาเราเองเนี่ย ก็ถดถอยลงนะครับเรากลับมานี่เราก็ต้องฟื้นฟูนะครับอย่างหนักแล้วก็ต้องอาศัยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นที่หลักในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพของนักกีฬาเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดในการแข่งขันเนชั่นลีกครับ
มีอะไรต้องปรับแก้ไหมครับโค้ช
ก็คงมีมีพอสมควรนะครับเพราะว่าจากเกมที่ผ่านมาหรือรายการทั้งทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเราก็พยายามรวบรวมนะครับข้อบกพร่องแล้วก็พยายามสร้างทีมเวิร์กของเราให้ดีขึ้นนะครับเราก็ต้องนำข้อบกพร่องนี้มาแก้ไขในช่วงเวลาที่มีอยู่เพราะว่าเนชั่นลีกเนี่ยถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับโลกทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับพื้นฐานตรงนี้มากขึ้นครับ
ตอนนี้พรพันธ์ มีความฟิตพอที่จะเข้าตรงนี้ครับ
ตอนนี้ตัวผมเองยังไม่ได้เห็นนะครับเพราะซ้อมอยู่ที่นี่นะครับต้องต้องขออนุญาตไม่ตอบครับตอนนี้ครับ
ใจเย็นนะเดี๋ยวบ้านพี่นะ
สร้างสร้างเป็น
ใครอ่ะ ของใครโชว์ ใครเนี่ย
โค้ชอ่ะ